มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เดินหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของนิสิตด้วยการก่อสร้างโรงอาหารสมัยใหม่ ภายใต้แนวคิด ยู ไอ Green Building หรืออาคารสีเขียว ที่มุ่งเน้นการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยใช้งบประมาณกว่า หกสิบสอง ล้านบาท คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในกลางปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประยุกต์ ศรีวิไล อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เปิดเผยว่า การก่อสร้างโรงอาหารแห่งใหม่นี้ มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อรองรับจำนวนนิสิตที่เพิ่มมากขึ้น และลดความแออัดของตลาดน้อย ซึ่งเป็นโรงอาหารหลักของมหาวิทยาลัยในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังคำนึงถึงความสะดวกสบายของนิสิต โดยเฉพาะกลุ่มนิสิตต่างชาติที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในอนาคต
ด้านผู้เชี่ยวชาญได้ให้ความเห็นเพิ่มเติมว่า โรงอาหารสมัยใหม่นี้จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยในฐานะมหาวิทยาลัยสีเขียว สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยคาดหวังว่าการเปิดให้บริการโรงอาหารแห่งใหม่นี้จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับนิสิต รวมไปถึงเป็นต้นแบบของอาคารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในระดับสถาบันอีกด้วยค่ะ
มีความรู้สึกยังไงกับโรงอาหารใหม่บ้างคะ
อ่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือรู้รู้สึกว่าแบบเวลามาเรียน เวลาเลิกตอนเที่ยงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตลาดน้อยก็ค่อนข้างแออัดถ้าเราแบบมีโรงอาหารใหม่ก็จะได้แบบว่ามีอ่าที่ที่ให้แบบว่าไปรับประทานอาหารได้มากขึ้นค่ะ
อ่าคาดหวังอยากให้มีอะอาหารที่หลากหลายค่ะ ราคาสมเหตุสมผล แล้วก็อยากให้มีห้องแอร์ด้วยค่ะ
ในด้านระบบการให้บริการ โรงอาหารแห่งนี้จะรองรับระบบชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านบัตรนิสิต ลดการใช้เงินสดเพื่อความสะดวกสบายและความรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ เพื่อไม่ให้กระทบต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับรูปแบบการให้บริการอาหารภายในโรงอาหาร จะมีการแบ่งโซนออกเป็นสองส่วน ได้แก่ ชั้นที่ หนึ่ง เป็นโซนสตรีทฟู้ด รวมอาหารทั่วไป ส่วนชั้นที่ สอง จะเป็นโซนร้านค้าจากแบรนด์ชั้นนำ ซึ่งจะช่วยเพิ่มทางเลือกให้กับนิสิตได้อย่างหลากหลายมากขึ้น ตอบโจทย์นิสิตทั้งไทยและต่างชาติ พร้อมเพิ่มบริการเดลิเวอรี่ และเน้นราคาที่เหมาะสมกับกำลังจ่ายของนิสิต
ดิฉันนางสาวลักษณพร จิระโกะ CDMI NEWS รายงาน